เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Lucky Coin สวัสดีมากครับกล่าวสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับ โอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวแผนต่อไปนะครับผมแผนนี้จะเป็นในส่วนของหลังสามนะครับซึ่งทีมที่อยู่นะครับจะเป็นทีมนี้นะครับผมอ่าอิสตันบูลนะครับผมอ่าดีก็ตามที่เราพาเลือกเลยนะครับกด default จะได้แผนนี้นะครับ สาม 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 หนึ่ง นั่นเองนะครับหน้าเป้าก็จัดตัวที่แบบเป็นกองหน้าที่พลิกบอลเร็วๆแล้วกันนะครับทุกคนอ่าส่วนปีกก็เน้นตัวที่แบบมี speed นะครับหรือจะใช้แบ็คอย่างอ่าคาร์ลอสก็ได้นะครับกองกลางเนี่ยเน้นเป็นกลางที่แบบอ่าคอยยิงได้ด้วยนะครับผมอ่าซ้ายขวานะนะครับแต่ว่าอันนี้ชุดนี้ไม่ค่อยมีนะครับก็จะใช้เป็นชัวเมนี่นะครับผมแล้วก็ดิแคนไลท์ยืนกลางนะครับแผนนี้เนี่ยจะดีในส่วนของกลางจะแน่นมากๆนะครับผมถ้าเจอคู่แข่งที่มาขึ้นบอลแดนกลางอ่ะบอกเลยว่ายากแน่นอนนะครับผมเพราะว่าแผนนี้เป็นกลางที่ยืนแบบโอ้โหแน่นเอียดนะครับผมการขึ้นเกมเนี่ยก็จะขึ้นได้ทางปีกนะครับแล้วก็พักบอลแดนหน้าได้นะครับสำหรับแผนนี้มาที่จังหวะนี้ครับ ให้มาที่เดบรอยเดบรอยให้มาที่เชฟเชนโกแล้วลองยิงดูนะครับ โอ้โหจังหวะนี้ตั้งแต่นาทีที่สี่ครับนี่ครับ โอ้โหคู่แข่งไม่ให้ดูครับแล้วมาที่จังหวะเตะมุมครับจังหวะนี้เดบรอย อ่าพยายามเล่นลูกสูด้วยนะครับถ้ามีโอกาสได้ อ่าเตะมุมนะครับผมอ่าให้พยายามเลี้ยงจี้เข้าไปแบบนี้นะครับอืมแล้วจังหวะนี้ เรียบร้อยครับจุดโทษครับแบบนี้ มาแล้วครับพี่โล้นของเราคิมมินแจ๊ะนี่ครับผมโอ้โหทำจุดโทษไปครับดอกนี้ ก็ถ้ามันแบบมันอาจจะไม่ได้มีโอกาสที่จะได้จุดโทษนะครับผมอ่าบางครั้งนะครับคือเราจะ เน้นตัดเข้าไปแล้วค่อยคืนให้เดอะบรอยนะครับแต่ว่าจังหวะนี้เขาเข้าปะทะบวกเราแบบพรวดพลาดนะครับผมอ่าก็เลยจะได้จุดโทษนั่นเองนะครับในจังหวะนี้ แล้วมาดูจะอ่างจังหวะนี้ครับในส่วนของ การยิงจุดโทษครับของเชฟชิงโก้ครับผม เจอกับผู้รักษาประตูญี่ปุ่นครับเป็น Epic Booster นะครับอือหือเรียบร้อยครับ ไม่เข้า <laughs> เซฟได้ด้วยนะครับผมโอ้โหพุ่งถูกทางครับ เอาใหม่ครับเดบรอย เอาใหม่ครับเราจะเล่นลูกศูนย์เหมือนเดิมครับทุกคน มาครับจังหวะนี้ดีแคน ดีแคนไรนี่ครับจี้ขึ้นมานะครับผมแล้วก็จะตัดเข้ามาแต่ว่าจังหวะนี้โดนแซะไปแต่ยังได้อยู่ครับให้มาที่เดบรอย เดบรอยหารอเพื่อนก่อนนะครับผมแล้วจังหวะนี้เออืมไม่ใช่เอโต้ครับ เป็น ในส่วนของคาร์ลอสครับแล้วก็บอลมาเข้าทางครับทารักเข้าทางในส่วนของเชฟเชนโก้ครับลูกนี้เรียบร้อยเลยนะครับ มาแล้วครับหนึ่งประตูครับจากแผนนี้ มาครับจังหวะนี้กาดิโอ เนสตาให้ออกมาชัวเมนี่ชัวเมนี่ออกปีกเลยนะครับผมปีกจะเติมตลอดนะครับสำหรับแผนนี้เป็นปีกต่ำแต่ว่าจะเติมขึ้นมาทำเกมเรื่อยนะครับผมสำหรับแผนนี้ มาใหม่ครับให้ออกมาชัวเมนี่ ชัวชัวจะให้เอ็มบัปเป้ไม่ได้เอ็มบัปเป้ดักได้ครับเอ็มบัปเป้ดีดที่ข้อกลับมาให้กับเมสซี่เดบรอย เดบรอยให้มาเมสซี่จังหวะนี้จะจี้เข้าไปยิงแต่ว่ายังไม่ได้ดักได้ไหมโอ้ยังไม่ได้ครับ มาใหม่ครับคู่แข่งจะสวนบ้าง แล้วจังหวะนี้โดนตัดครับเอ็มบัปเป้แม้ว่าจะอ่าเป็นยืนวิงแบ็กนะครับแต่ว่ามันจะลงมาช่วยกองหลังนะครับในส่วนของแผนนี้นะนะครับตัววิงแบ็กซ้ายขวานะนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของตัวเพิ่มเกมรุกด้วยอ่าด้วยก็ได้นะครับผมในส่วนของอ่าตัวซ้ายขวานะครับเห็นจังหวะนี้นะครับผมเนี่ยมันจะวิ่งขึ้นสองตัวเลยนะครับทั้งกลางแล้วก็ตัววิงแบ็กนะครับเมื่อสักครู่นะนี่ครับเติมตลอดเลยนะครับผมแผนนี้ อ่าตัวไหนที่เป็นวิงแบ็ก speed เร็วๆเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยครับสำหรับแผนนี้มาครับพักกลางจังหวะนี้ล้ำหน้าว่ะแล้วมาใหม่ครับเมสซี่เข้ากลาง เห็นไหมครับแดนกลางเก็บบอลค่อนข้างดีเนี่ยผมเก็บบอลได้ตลอดเลยเพราะว่าอ่าถ้าแดนกลางเราแน่นเนี่ยคู่แข่งก็จะขึ้นเกมไม่ได้ครับแล้วเขาก็จะหมดไอเดียไปในทันทีนะครับอ่าจังหวะนี้จ่ายทะลุช่องตามจังหวะนะครับผมได้มีโอกาสยิงแต่ว่ายังติดครับ มาใหม่ครับเล่นลูกสูตรเหมือนเดิมครับจังหวะเตะมุมของเราครับให้มาที่เดบรอยเดบรอยให้ออกมาที่โรเบโตคาร์ลอสจังหวะนี้จะ stunning ไม่ได้ครับอีริกเซน มาดูครับจังหวะนี้คู่แข่งจะสวนครับอ่าหลังสามก็ไม่ใช่ปัญหานะครับผมรับกันดีนะครับผมคือเราจะพยายามใช้ในส่วนของกองหลังเนี่ย ไม่เข้าพวดนะครับผมเข้าตามจังหวะนะครับแล้วก็ไม่ไม่ดึงกองหลังขึ้นมาบีบนะครับคือเราจะดึงกองหลังลงไปข้างหลังเลยนะครับเวลาเสียบอลอะไรแบบนี้นะครับถ้าใครจะเล่นหลังสามก็ให้เล่นประมาณนี้นะครับคือไม่ผีผามในการเข้าบีบนะครับอ่าดูนะครับจังหวะนี้อ่ามาครับแฮร์รี่เคน นี่ครับเราจะวิ่งประคองตำแหน่งไปก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยเข้านั่นเองนะครับผมอ่าคืออ่านบอลให้ขาดนะครับผมเวลาที่เราจะสกัดบอลจากคู่แข่งนะครับอ่าจะประมาณนั้นนะครับในส่วนของการเล่นเกมรับนะครับแม้ว่าจะหลังสามก็เอาอยู่ครับแล้วให้มาจังหวะนี้ไม่ผ่านครับ มากันที่เดบรอยเดบรอยพักเมสซี่ครับเมสซี่เห็นไหมครับอ่าทางโรเบโตคาร์ลอสก็วิ่งเติมนะครับเมื่อสักครู่แต่ว่าเราไม่ได้จ่ายให้เขานะครับผม มาใหม่ครับคาร์ลอสให้มาที่เดบรอยแดนกลางเนี่ยจะมีวิ่งเติมตลอดนะครับผมอ่าจังหวะนี้ให้มาที่ชัวเมนี่ลองปั่นดูแต่ไม่มี skill ปั่นนะครับผมไม่ได้แบบจบลูกโค้งได้นะครับผมคนนี้อาจจะไม่เหมาะครับ มาใหม่ครับเมสซี่ ให้มา จังหวะนี้ โอ้โหโดน สกัดไปแล้วมาที่อีริกเซนกระแทกมาแดนกลางเก็บบอลได้อีกแล้วครับมากันที่ตรงนี้ครับชัวเมนี่ จ่ายให้เชฟเชนโก้ครับแล้วเมสซี่จังหวะนี้เข้าซ้ายปั่นโค้งๆโอ้โหยังไม่ได้ครับ โอ้โหน่าเสียดายครับจังหวะเมสซี่ยิงทิ้งยิงขว้างไปครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับยังอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ ครับแล้วชิ่งต่อมาที่จังหวะนี้เอ็มบัปเป้เลี้ยงจี้เข้าไปครับและจบเรียบร้อยครับนี่ครับประโยชน์ของปีกเนี่ยครับสำหรับแผนนี้ก็เป็นตัวที่เติมขึ้นมายิงได้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะซ้ายขวานะทุกคนนะ
หลังสามก็ จะแดนกลางจะเยอะนะครับกองกลางจะแน่นนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้า แบบ เป็นเจอคู่แข่งที่แบบแทงหลุดจริงๆอ่ะอันนั้นก็ต้องระวังนะครับผมในส่วนของการเล่นหลังสามนะนะครับหลังสามมันก็มีข้อดีข้อเสียเหมือนกันนะครับผมอ่าไม่ได้แน่นจนเกินไปไม่ได้แบบ อ่าแข็งจนเกินไปนะครับอ่าจังหวะนี้ครับดูจังหวะบีบบอลของเราครับให้มาให้ออกมาเนี่ยจังหวะนี้ล้ำหน้าครับ ไม่มีอะไรมาใหม่ครับ โชเมนี่โยนให้เลยครับมาที่โรเบโตคาร์ลอสครับจังหวะนี้เห็นโล่งๆอยู่คนเดียวครับให้มาที่เมสซี่เมสซี่ปาดกลับเข้ามาจะให้เชฟเชนโก้ไม่ได้เลยครับ มาที่แฮร์ริเคน แฮร์ริเคนออกมาที่ใครก็ไม่รู้ครับคนนี้แล้วให้มาที่บูโน่ครับมาใหม่ครับโชเมนี่ มาที่เมสซี่ นี่ครับ วิงแบ็กเนี่ยเติมตลอดแล้วก็ว่างตลอดครับหาพื้นที่เล่นได้ดีเลยนะครับผมในส่วนของวิงแบ็กจังหวะนี้ มาที่จังหวะนี้ครับเชฟเชนโก้จะตัดยิงไม่ได้ ให้มาใหม่ครับไม่ถึงนะครับเอ็มบัปเป้ เก็บบอลได้แล้วครับอ่ากลางรับก็จะรอเก็บบอลให้นะครับมีกลางรับหนึ่งตัวนะครับผมอ่ามาที่จังหวะนี้เมสซี่จะเข้าซ้ายแต่ก็ยังไม่ผ่านนะครับคู่แข่งก็ดักทางเหมือนกันนะครับไม่ให้เรายิงฝั่งซ้ายครับค่อนข้างยากถ้าเมสซี่ได้บอลครับเขาก็จะรู้ดีว่าเมสซี่ต้อง ปั่นซ้ายแน่นอนนะครับมาที่จังหวะนี้ครับให้มา โชเมนี่ให้มาเดบรอยเดบรอยออกมาที่เชฟเชงโกเชฟเชงโกชิงต่อไม่ได้เลยครับจังหวะนี้ ให้มาใหม่ครับคิมมินแจคิมมินแจจ่ายพลาดก็สวยเลยครับไปเลยครับจังหวะนี้มากันที่เชฟเชงโกใช้ speed ความเร็วครับจังหวะนี้โอ้โหยังไม่ผ่านว่ะแล้วมาที่โชเมนี่ให้มาเชฟเชงโกชิงต่อเมสซี่มาที่เดบรอยเดบรอยจะปั่นขวาโอ้โดนเสียบไปแล้วยังไม่ได้ล่ะ มากันที่จังหวะนี้ครับเรียบร้อย จบเกมครับสำหรับแมตช์นี้นะทุกคนก็ถือว่ากำใช้ได้แบบสบายๆครับกลางโคตรเยอะนะครับผมโอกาสยิงเนี่ยโอ้โหโคตรเยอะแต่ว่าทำไม่ได้เองนะครับดูเปอร์เซ็นต์ครับคู่แข่งไม่ได้มีโอกาสจบเลยครับแม้ว่าจะเราจะเล่นหลังสามก็ตามนะครับการเล่นหลังสามก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของเรตติ้งก็จะได้ประมาณนี้ครับสำหรับฝั่งคู่แข่งครับอ่ายังไงก็ไปทดลองไปปรับใช้กันดูแล้วกันนะครับในส่วนของแผนนี้นะถ้าใครอยากทดลองก็ลองได้นะครับหนึ่งแมตช์สองแมตช์ก็ว่ากันไปนะครับโอเคสำหรับนี้ไปแล้วครับทุกคนเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม